สวัสดีครับ ผม ครูยอดโถทองนะครับ วันนี้จะมา สอน การโหลดข้อมูลจาก Google Drive นะครับ เพื่อนำข้อมูล นี้นะครับ มาใช้ในการกรอก ในระบบ ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับ หรือว่ากองทุนเสมอภาคนะครับ กสศที่เรา ต้องทำกันทั้งเทอมหนึ่งเทอมสองครับ รอบนี้สำหรับเทอมสองเรียนบ้านบุรพาของเรานะครับ ก็จะ ให้คุณครูประจำชั้นเป็นผู้ จัดทำทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เราเริ่มเลยแล้วกัน ขั้นแรกนะครับให้คุณครูเข้า โปรแกรม ไลน์ เลยนะครับ ไลน์ ใน เครื่อง พี ซี เรานี้แหละ ทีนี้ก็ นี่ครับให้คุณครูมาเข้า ที่กลุ่มไลน์โรงเรียนเรา เมื่อเข้ามาที่กลุ่มเสร็จแล้วคุณครูคลิกเลยครับ มันจะ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ แล้วให้คุณครูสังเกตอยู่มุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนจะมีคำว่า นี่ครับ สัญลักษณ์ที่เหมือนรูปกระดาษ แล้วเมาส์ไปแตะมันจะมีคำว่าโน้ตเกิดขึ้นนะครับ ให้คลิกที่คำว่าโน้ตหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีที่ผมอัพข้อมูลไว้ตัวนี้นะครับ นี่ครับอัพข้อมูลไว้ ให้คุณครูคลิกตรง นี้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วจะเจอ ข้อมูลแบบนี้นะครับ ที่ผมแชร์ไว้ให้นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ใหญ่ชื่อว่านรศูนย์หนึ่ง หนึ่งทับสองห้าหกสาม รรวพ ตัวนี้ก็เป็นชื่อเต็มสองห้าหกสามนะครับ ให้คุณครู ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้คุณครู ดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงเครื่องก่อนนะครับ ให้คุณครูดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงเครื่องตัวเองก่อน อ๋อผมลืมบอกไปนะครับก่อนจะดาวน์โหลดให้คุณครู เดี๋ยวผมขอพับลงนะก่อนต้องสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพับลงให้หมดก่อน การสร้างโฟลเดอร์เก็บงานเราหรือว่าจะเอาไว้ที่หน้าจอก็ได้นะครับทีนี้ผมจะขอเก็บไว้ที่ไดรฟ์อื่นละกัน สมมติว่าเข้า This พี ซี หรือว่า My Computer นะครับ เข้ามาที่ไดรฟ์ D ครับ แล้วก็ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ข้างบนนี่ New Folder หรือว่าคลิกขวาแล้วก็เลือก New ครับแล้วเลือกโฟลเดอร์ อ่าเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จ เราจะได้โฟลเดอร์เปล่ามาแบบนี้นะครับ เอาคลิกขวา rename ครับ ก็บอกว่า ให้คุณครูตั้งชื่อโฟลเดอร์ของแต่ละห้องมาเลยก็ได้คือนร ยากจน แล้วก็ตั้งปไหนก็ว่าลบมสาม บวก สอง ลบ สองห้าอ่า สองห้าหกสามนะครับ บวกสองโทษนะครับเป็นคีย์บอร์ดมีปัญหา สองทับสองห้าหกสาม นี่นี่คือเราจะได้รู้เอาไว้เก็บงานเรานะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็น นรคือนักเรียนยากจนพิเศษชั้นมสามเทอมสอง ปีการศึกษาสองห้าหกสามนะครับตัวนี้เราสร้างโฟลเดอร์ไว้คุณครูจะเก็บไว้ที่ไดอะไรก็ได้ครับตั้งแต่ได C ได D ได E นะครับได F นะครับพอดีผมมีหลายไดก็เลือกสามารถใช้ได้เลยนะครับ ให้คุณครูตอนเราดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเป็นว่างเปล่าไว้ตัวนี้เราก็จะพับไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาต่อที่ ไลน์ของเรา ตัวนี้ครับ ที่เราเปิดโน้ตขึ้นมา เมื่อเราเปิดโน้ตขึ้นมาเสร็จเรา กดตัวนี้ปั๊บใช่ไหมครับ ก็จะเจอกับนี่ครับ มันจะมีไดรฟ์ขึ้นมาที่ผมแชร์ให้ก็คือผมอัปโหลดไฟล์ทุกอย่างไว้ให้แล้ว ให้คุณครู คลิกหนึ่งครั้งครับจะเจอกับข้อมูลของแต่ละชั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผู้นำลายเซ็นผู้นำนะครับ ก็ผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆผมรวบรวมไว้ให้นะครับก็คือคุณครูถ้า ถ้าในเอกสารนรศูนย์หนึ่งที่คุณครูสำรวจให้เด็กสำรวจมานะครับ มีลายเซ็นของผู้นำท่านไหน ก็สามารถ นำตัวนี้ขึ้นไปแทรกได้เลยนะครับตอนที่เขาให้อัปโหลด คุณครูก็สะดวกขึ้นนะครับหรือถ้าคุณครูไม่มีก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์อ่ะขั้นแรกก่อนนะครับ ให้คุณครูเลือกนี่ครับเอาเมาส์มาใส่แบบนี้ เราก็กด ตรงนี้ปุ่มดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลดปั๊บตัวนี้คือรหัสผ่านของ งานเรานะครับ รหัสผ่านของที่เราจะไปใช้งานเข้าสู่ระบบ ปัจจัยพื้นฐานตัวนี้นะครับส่วนลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวคุณครูสามารถคลิกเสร็จเข้าไปแล้วก็ นำรหัสผ่านที่เราโหลดเสร็จเมื่อกี้นะครับอ่า สังเกตไหมครับว่าเมื่อเราโหลดเสร็จมาแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะมีตัวนี้ด้านล่างโผล่ขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าโหลดเสร็จอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ แต่ว่า เราต้อง เราไปตรงนี้ก่อนครับ แสดงทั้งหมดนะครับนี่ก็จะเจอแบบนี้ แล้วทีนี้นะครับให้คุณครู คลิกมาที่ แสดงในโฟลเดอร์ครับคลิกเลยครับ แล้วจะเจอตัวนี้ครับ มันจะมาอยู่ที่ดาวน์โหลด ไฟล์ทุกอย่างที่เราดาวน์โหลดจากเน็ตนะครับส่วนมากจะมาอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ คลิกขวาที่ไฟล์แล้วก็ เลือกนี่นะครับ คัดครับ คัดเลย สังเกตไหมครับว่าไฟล์มันจะออกเป็นสีเทาๆ สีบางจางๆนะครับ ทีนี้ก็มาเลือกไดรฟ์ที่เราเก็บที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ผมสร้างโฟลเดอร์รู้สึกว่าจะอยู่ที่ไดรฟ์ ไดรฟ์ D นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ที่ไดรฟ์ D แล้วดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ไดรฟ์ D เลยครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาคลิกขวาครับ แล้วก็วางตัวนี้ไว้นะครับ ตอนนี้เรามีรหัสผ่านแล้วนะครับ มีทุกคนนะครับโรงเรียนเราเรียนบ้านบุรพาของเรา ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ตอนนี้มันก็จะมีดาวน์โหลด ตัวนี้เราเปิดทิ้งค้างไว้ก่อนก็ได้ครับ แถบนี้ นี่ครับ เราจะ เราจะมาดาวน์โหลด ส่วนตัวนี้ก็คือแบบฟอร์มเปล่าที่ที่คุณครูสามารถดาวน์โหลด แล้วก็สามารถปริ้นจากเครื่องเราได้ ก็คืออทำการดาวน์โหลดอีกรอบนึงครับตัวนี้มันจะไปอยู่ที่นี่นะครับอ๋ออ๋อพอดีผม นี่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จ แล้วก็มานี่ครับ นี่ ตัวนี้ผมจะยังไม่คัดไปนะครับ ผมจะปล่อยมันเราเราดาวน์โหลดมาเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปสิ่งที่เราจะดาวน์โหลดอีกต่อไปก็คือ ตัวนี้จะเป็นลายเซ็นคุณครูประภาดานะครับ ท่านครูประภาดาเจก็โหลดไฟล์นี้ลงเครื่องไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อมูลเบอร์โทรผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนที่เราไปสำรวจมาครับ ผมมีเบอร์โทรมีชื่อมีตำแหน่งครบไว้แล้วก็ดาวน์โหลดไว้เลยครับ โอเคครับ เมื่อมันเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมบอกว่าการดาวน์โหลดไลฟ์ไฟล์ถ้าแบบนี้ก็กดอนุญาตให้เขาด้วยนะครับโอเคครับสำหรับเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับเป็นผู้นำนะครับ ตัวนี้ผมขอกากบาทตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ผู้นำนะครับเราจะเอาไปทั้ง เพราะว่าข้างในนี้ลายเซ็นผู้นำจะมีเยอะมากนะครับ มีเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ ที่ผมได้สแกนแล้วก็หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เราจะโหลดทั้งโฟลเดอร์นี้เลยครับ คลิกขวาครับอ๋อตัวนี้มันไม่ต้องคลิกขวาก็ได้ครับ เห็นลูกศรนี้ไหมครับ ลูกศรนี้ก็คือพร้อมดาวน์โหลดนะครับอ้าวคลิกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ เราคลิกเสร็จแล้วนะครับการดาวน์โหลดก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้นะครับ ของทุกอย่างที่เราดาวน์โหลดดูนะครับ จะอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หมดแล้ว นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมา ตัวนี้ก็ถอยกลับนิดนึงครับ ตอนนี้นะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ทีนี้ คุณครูแต่ละชั้นนะครับก็จะมีตัวนี้เป็นภาพเล็กนะครับ ให้ครูเข้ามาแบบนี้นะครับภาพเล็กก็คือภาพเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างละกัน ตัวนี้ผมมีป หนึ่งป สองป สามป สี่ป ห้าป หกม หนึ่งม สองอ๋อผม เดี๋ยวผมจะเอาอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็ม สามเพิ่มให้อีกนะครับในที่นี้ สมมุติว่าผม เป็นครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นม สองแล้วกัน ผมคลิกแค่คลิกตรงนี้ครับคลิกเลยครับเอาคลิกดาวน์โหลดอัพ ฝั่งนี้นะครับด้านขวามือล่างนี่มันจะทำการดาวน์โหลด ให้รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ ข้อมูลจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปดู นี่ครับมันจะเป็น ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นข้อมูลของเด็กเดิมของเรานะครับ ก็ให้คุณครูเข้ามาเช็คก่อนก็ได้ครับว่า ข้อมูล แต่ละชั้นถูกต้องไหม ก็เป็นรูปภาพ รูปเล็กแบบนี้ อย่างเช่นป หนึ่ง นี่ครับ คุณครูเข้ามาดูก่อนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นอย่างนี้นี่ ผมจะมีอย่างเช่นผมอยู่ม สาม นะครับตัวนี้ผมขออนุญาตปิดออกไปเลยนะครับผมผมไม่ดาวน์โหลดแล้วครับยกเลิกไปกัน ผมจะเข้ามาม สาม ของผมนะครับ ผมเข้ามาแบบนี้เสร็จ ไฟล์นี้นะครับ ให้คุณครูโหลดทีละไฟล์ลงในเครื่องคุณครูไว้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะโหลด คนนี้ มันคือเอกสารทุกอย่างเลยครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดแฟ้มนี่ครับมันจะเป็นเอกสารที่เหมือนเราสำรวจมาของเทอมที่หนึ่งนะครับ ผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้แล้วก็เก็บไว้ในระบบแบบนี้ไว้ให้นะครับ คุณครูก็สามารถดาวน์โหลด นักเรียนจะไปตามชื่อนี้เลยนะครับเทอมที่หนึ่งเราได้กรอกรายละเอียดข้อมูลของใครบ้างนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น พวก ข้อมูลภาพต่างๆนะครับคุณครูก็ ภาพเล็กตัวนี้จะเป็นปัจจุบันแล้วครับนี่ม สาม ส่วนของผมเป็นม สาม ภาพเล็กก็จะเป็นตัวนี้เป็นภาพเยี่ยมบ้านนะครับ ผมก็จะมี ทำลายเซ็นของคุณครูทำลายเซ็นของ ผู้นำชุมชนไว้ครับที่มันเกี่ยวกับนักเรียนชั้นต่างๆของเราเองนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นภาพแต่ละคนผมสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้มีสิบคนผมสร้างสิบโฟลเดอร์นะครับ ก็จะประกอบด้วย ชื่อคุณครูประจำชั้นถ้าคุณครูท่านไหนไม่มีก็ต้องใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายจากนรศูนย์หนึ่งที่ไปสำรวจจากนักเรียนมานะครับ แล้วก็ โหลดใส่เครื่องเราไว้แล้วเก็บเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นรูปเดิมของนักเรียนที่ไปเยี่ยมบ้านมานะครับที่นักเรียนเยี่ยมบ้าน นี่ครับอย่างเช่น วัชรพงศ์นี้ผมก็เก็บไว้มันจะมีต้องอัปโหลดสองครั้งนะครับก็คือประกอบด้วย ภาพหน้าบ้านก็คือ อประมาณนี้นะครับแนวนอนภาพหน้าบ้าน แล้วก็ภาพในบ้านนะครับก็คือให้นักเรียนไปถ่ายที่เราให้นักเรียนไปถ่ายในบ้านมานะครับ โอเคครับ สำหรับ การเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูล นะครับ การดาวน์โหลดก็มีสองอย่างนะครับสมมุติว่าเราอยากได้ทั้งโฟลเดอร์นี้สมมุติเอาผมเอาอนุชิดาแล้วกันผมกด คลิกค้างไว้เลย ถ้าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับมันจะ ช้าถ้าเครื่องของเรามัน เครื่องคนไหนมันช้านะครับมันจะช้ามาก แต่ว่า วิธีที่ สำหรับเครื่องช้าแต่ว่าอยากดาวน์โหลดให้มันเสร็จเร็วก็คือ ให้คุณให้ครูคลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาแต่โหลดทีละไฟล์ครับอ้าวสมมติว่า แบบนี้นะครับ อนุชิดา ผมโหลดปุ๊บ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ด้านล่าง ตัวนี้ของเสร็จ ปุ๊บแบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ โอเคครับนี่ผมโหลด นี่ครับ เมื่อผมโหลดเสร็จนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับคุณครูคลิกแสดงทั้งหมดได้เลย แล้วก็แสดงโฟลเดอร์ตอนนี้ข้อมูลเราเยอะแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นโฟลเดอร์ที่เราโหลดเป็นไฟล์ใหญ่เลยครับโหลดครั้งเดียวจบเลย นะครับ โหลดครั้งเดียวจบเลยตัวนี้เราต้องมาสร้างโฟลเดอร์ให้มันครับ ว่าสิบ อนุ ก็ได้เป็นชื่อย่อของเด็กไว้ สิบอนุแล้วก็ นี่ครับ ให้คุณครูกด กดที่ไฟล์ที่หนึ่ง แล้วกดปุ่ม Shift นะครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็ลากมาใส่โฟลเดอร์ของเราเลยครับนี่ครับ ข้อมูลตรงนี้ กับข้อมูลภายในตัวนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับ นี่ครับข้อมูลตรงนี้จะเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้คือโหลดมาแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือใช้งานได้เลยยังไง ไฟล์ที่เราโหลดมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ คุณครูต้อง แตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับโดยปกติแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ จะมี โปรแกรม WinZip หรือ WinRAR อยู่ข้างหลังอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วสัญลักษณ์ของเขาก็จะคือเป็นประมาณแบบนี้แหละครับ ถ้าโปรแกรมมันมีในเครื่องเราอยู่ มันก็จะ ใช้งาน ได้เลยก็คือ นี่ครับคุณครูคลิกขวาแล้วก็ ให้คุณครู ดับเบิลคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้ามีโฟลเดอร์แบบนี้ นะครับถ้ามีโฟลเดอร์แบบนี้ ให้คุณครู คลิก extract here ได้เลย มันก็จะนี่ครับมันก็จะสร้างสิ่งที่เราโหลดมาถ้าโหลดเป็นโฟลเดอร์ใหญ่ๆ ถ้าโหลดแบบ ถ้าเราโหลดมาแบบทั้ง แบบหนึ่งนะครับมสาม นี่ครับถ้าเราโหลดมาแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะได้มาเป็น step เลยนะครับ คุณครูถ้ามีรูปถ่ายหรืออะไรก็ไม่จำเป็นต้องมาโหลดพวกนี้เพิ่มเติมได้ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็อยากให้คุณครูโหลดเก็บไว้นะครับพวกไฟล์ด้านนอกนี้ก็คือเป็นรายละเอียดทุกอย่างเลย ครูสามารถปริ้นออกมาหรือว่าเปิดในคอมแล้วก็กรอกเปรียบเทียบได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับตัวนี้ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นไฟล์ผู้นำนี่มันจะมี มันจะมีโฟลเดอร์อยู่ข้างในอยู่นะครับผมก็ คลิกขวาเหมือนกันเหมือนเดิมครับคลิกขวาเสร็จแล้วก็ extract here นะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ผู้นำก็จะ มาแล้วทีนี้ เมื่อผมโหลดมา ข้อมูลถ้าถ้ามันโหลดครบนะครับมันจะ มันจะมีผมจะมีทุกอย่างไว้รองรับเลยนะครับถ้าโหลดครบ ตัวนี้พวกนรศูนย์หนึ่งก็คือนี่ครับ แต่ละคนจะมีการกรอกข้อมูลไม่พร้อมกันนะครับนรศูนย์หนึ่งปี ตัวนี้เป็น ปีห้าเก้านะครับเป็นรุ่นแรก ก็จะมีประมาณสักนี่ครับ มีเท่านี้นะครับปีรุ่นแรกที่ได้กรอกข้อมูลคนไหนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่คนที่รวยคนที่อะไร ผมจะไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับเพราะว่าระบบเขาไม่ให้กรอก นะครับเขาจะคัดกรองว่าเป็นคนมีตังค์แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปีหกสองนะครับก็จะเพิ่มมาอีกสามคนคุณครูก็โหลดไว้เลยก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็น ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นปีหกสาม หนึ่งทับหกสามนะครับตัวนี้เป็นภาพเยี่ยมบ้านครับ เยี่ยมบ้านก็ตามที่ผมบอกนะครับครูก็เจาะเจาะเอาทีละคนก็ได้ แต่ถ้าโหลดมาแล้วก็กรุณา ใส่ โฟลเดอร์ใส่อะไรไว้ด้วย นี่ครับ ในตัวนี้เป็นภาพเล็กนะครับคุณครูสามารถโหลดไปแล้วก็ไปใช้งานเกี่ยวกับ ตัวนักเรียนได้เลย อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่อยากสะดวกก็คือ ก็คือคุณครูเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วคุณครูก็โหลดทั้งโฟลเดอร์มอเลยครับมอไหนก็ช่าง ส่วนตัวนี้คุณครูก็โหลดเก็บไว้ในเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวสมมุติว่าผมจะโหลด ทั้งมมสามนี้เลยครับโหลดเสร็จ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะช้านะครับ คุณครูก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ โอเคครับตัวนี้ผม เมื่อเราโหลดข้อมูลมาแล้วนะครับ ให้คุณครู นี่ครับ กด Ctrl แล้วคลิกตรงพื้นที่สีขาวหนึ่งครั้งกด Ctrl แล้วค้างไว้แล้วตามด้วย แป้นพิมพ์นะครับตัว A แบบนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาครับ คลิกขวา แล้วก็กดคัดครับ ตอนนี้มันจะเป็นลางๆแล้วครับแล้วก็มาเลือก Drive D ครับ แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับตอนนี้ผมเซฟงานไว้ที่ Drive D นะครับก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วก็คลิกขวาดับเบิลคลิกเข้ามาข้างในแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ วางครับ เพื่อจะเอาข้อมูลทุกอย่างมารวบรวมไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็จะมีข้อมูลนักเรียน เบื้องต้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมโหลดนะครับนี่ครับไฟล์ผม จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วไฟล์ผมที่โหลด ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ เครื่องเร็วเครื่องช้านะครับ มัน นี่ครับ ตัวนี้ผมเอาจากดาวน์โหลดไปใส่ในโฟลเดอร์เราแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหลายเมกอยู่นะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับนี่คือ ไฟล์ทั้งหมดห้องม สาม มีสิบคนนี่ข้อมูลสี่สิบ สี่สิบเมกนะครับ โหลดเสร็จก็เปิดแบบนี้นะครับ ก็ปั๊บแบบนี้ ตัวนี้คือของม สาม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมคลิกขวาเสร็จแล้วก็ extract here ครับ นี่ครับข้างใน จะมีทุกอย่าง ที่อยู่ ภายในตรงนี้นะครับภายในโฟลเดอร์ม สาม นี่เลย จะมีทุกอย่างเลยนะครับ ข้างในนี่ โหลดครั้งเดียวจบเลยครับแต่ว่าต้องเครื่องต้องเร็วนิดนึงนะครับ โอเคถ้าผมได้แบบนี้มา ผมก็ยกโฟลเดอร์ นี้ไปเลยครับผมก็คัดไปเลย แล้วก็ไป Drive D นี่ครับผมก็มาวางแบบนี้เลย ข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับ คุณครูต้องการอะไรมั่ง ส่วนตัวนี้ที่ผม โหลดมาทดสอบเมื่อกี้นะครับ ผมโหลดมาทดสอบเมื่อกี้ ผมต้อง ลบออกเลยเพราะว่ามันซ้ำกัน เพราะว่าข้อมูลข้างในนี้มีหมดทุกอย่างแล้ว ก็จะมีแค่ลายเซ็นผู้นำ ที่ผมต้องเก็บไว้ตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ว่าไป ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า แบบฟอร์มเปล่านะครับคุณครูสามารถ ดาวน์โหลดแล้วก็ นี่ครับ ก็คือแบบฟอร์มที่ผมปริ้นหรือว่าถ่ายเอกสารไปให้คุณครูแจกนักเรียนแล้วก็ ทำการสำรวจนะครับนี่คือแบบฟอร์มเปล่านรศูนย์หนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เราก็ได้การดาวน์โหลดไฟล์มาอยู่ในเครื่องครูแล้วนะครับ สำหรับข้อมูลที่เราจะกรอกนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ ทางระบบให้เริ่มกรอกแต่วันที่ วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับเราต้องกรอก ลงในเว็บนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็คือรหัสผ่านที่ผมให้ครูดาวน์โหลดนะครับมันก็จะมีรหัสมี user ก็คือผู้ใช้นะครับ ผู้ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านแค่ครูก๊อปมาแล้วก็มาวางใส่หรือว่าจะพิมพ์ใส่ตรงนี้แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวส่วนขั้นตอนการกรอกข้อมูลเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับครับสวัสดีครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ